ไมเคิลโอเว่นครับ ได้ออกมาทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งแน่นอนว่าไม่รู้จะตรงหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยตรงจนได้รับฉายาว่าชาวสวนไปนะ อ่ะ มาฟังกันหน่อยไหมว่าเบบี้โกเลือกทีมไหนเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย สิบ นัดแรกสำคัญมาก ถ้าสะดุด หลุดแชมป์และโอเว่นบอกว่าแมนซิตี้จะหล่นไปอยู่ที่ สี่ ของอันดับตารางคะแนนครับ เริ่มมาก็น่ากลัวแล้ว และลิเวอร์พูลครับจะได้รองแชมป์ได้อันดับสองครับ ไม่ถึงแชมป์ครับ เพราะอาร์เน่สล็อตยังใหม่กับพรีเมียร์ลีก ทีมอันดับสามจะเป็นแอสตันวิลล่าครับ เหนือกว่าแมนยูอีกนะ และทีมที่ได้แชมป์ก็คือ อาร์เซนอลครับ ไม่รู้ว่าแฟนปืนใหญ่จะดีใจหรือเสียใจดี